อิหยังวะ พี่น้องเอ้ย 3 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก แล้วไวอีหลีเนาะ
บ่ อย่าเว้าใส่ อย่าเว้าใส่ อย่ามาหาเว้าใส่
แล้วไวอีหลีตั้ง 4 เดือน
แหมเด้อ ว่าสิเว้านะ
กำลังอาบน้ำ
กำลังอาบน้ำใหม่
เปิดลงดูฮะ
ยังบ่ทันล้างเด้อทางใน
ทางในบ้านล้าง ยัง
เดี๋ยวเอาไปล้าง
ทำความสะอาด
ลงไว้ ลงไว้
ใส่
ว่ามื้ออื่นนะ
ฮะ
มื้ออื่นว่าสิส่งงานนะ
บ่ส่งมื้อแลงแล้วเนาะ
แลงวันศีลบ่ให้ส่ง บ่ให้เมือกะยา เป็นวันศีลดับ
มันศีลเพ็ง
ศีลเพ็งบ่ เออ ศีลเพ็งได้เด้เนาะ
บ่ ทางหน้ามันนี่ อันแบบเก่าบ่หรือแบบใหม่บ่ ฮะ
ตานะ
บ่ ทาง
ตาน่ะเป็นตาของ LED ได้นี่ เป็นตาบ่แม่นรุ่นโตนมันแตกอะได้ ตามากับรถได้ นี่ตาพวกนี้มันเป็นตาของ LED บ่ได้ ตัวนั้นบ่แม่น LED ได้ ตัวเก่าน่ะ ตารุ่นใหม่ได้ตัวนี้นะ
ถ่ายก่อนดีกว่า
18 19 นะ รุ่นตาตัวนี้ ตัวนั้นมันเป็นตา 2016 17 ตัวเก่า 15 16 17 ตัวเก่านะ 18 19 20 ตาแบบใหม่นะ
ถ่ายก่อน
แจ่มครับ ปานหยังพี่น้อง ใส่เข้าไปครบเลยติ
ยังแต่กันสาดก็คือเกอร์ กันสาดอันเพิ่งอะเด้ เออ มันติด มันจะได้ขัดสีก่อนจั่งติด ได้ขัดสีลงแว็กลงเงาให้ก่อนจะติด
อุ้ยปุ๋ย
มันจะได้ล้างข้างในนี่ ข้างในก่อน มันขัดสีก่อน มันบ่ทันขัดสีได้ผลนะ
คันใหม่เลยเนาะ
ได้รถคันใหม่แล้ว
คันใหม่เลยพี่น้อง
แม็กมันก็ยังต่างแล้ว แม็กทั้งยาง
ทางหน้าสวยเลยทีนี้ ตัดภาพไปตอนนั้น ตอนที่ไปลากมาเนาะ อิหยังอะนะ มอง
มีแต่เก็บรายละเอียดเท่านั้นแหละบัดนี้นะ
เฮ้ย
คนว่าเงินบันไดก็บ่แฮง ได้สองขายละหมื่นปลายเบิ่งเนาะ ยังบันไดเลย แต่บันไดก็ยังแพง บันไดตัวนั้นติดนำเขา
ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน
มันแตก มันหักไปเบิด เอาสาย
มื้ออื่นบ่เพิ่นสิส่งนี่หรือแนวใดนี่
ว่ามื้ออื่นนั่นแหละ มื้ออื่นส่งงานก่อน เก็บรายละเอียดมันอยู่ ใส่
มื้อนี้สิล้างทางในนำบ่นี่
อื่นแหละ ตอนแลงๆ แล้วส่งแหละ
แลงส่ำใด ค่ำๆ พู้นบ่
ค่ำเลย
เฮ็ดไปโลด ก็บ่ได้ฟ้าว หลังสงกรานต์เพิ่นสิมาเอา
เอาเบิ่งดูบาดนี้เนาะ เออ
ฟ้าวได้บุญอะไรวันที่ 7 ที่ก็ได้ต่อบุญเมืองปังนะ วันที่ 12
11 12
ครับ ม่วนกว่าเก่าได้บัด พวกแร็คพวกหยังมันใส่ของมันเองเด้ ที่เขาเฮ็ดมาเป็นแร็คของ บ่แม่นของมัน เป็นแร็คของวีโก้ แร็คที่มันแตกมันยังเป็นปื้นนะ เขาใส่ของวีโก้ ไปแต่งเอา
ครับ เบิ่งแล้วนี่
โอ้ย ปัจจุบันแอร์อยู่ปากช่อง แอร์ก็ต่อจุกไฟตัวนี้จุกไฟตัวนี้ก็มี จุกไฟมันบ่ได้ถือกันได้กับรุ่นตัวก่อนนะ จุกไฟของตาตัวนี้ LED เนี่ย ต่อจากจุกไฟตัวนี้มา
ตา LED ข้างหน้าสวยเลยทีเนี้ย
สติ๊กเกอร์ใส่กันสาดคัดแล้วก็แล้ว เบิ่งช่วงหลอกช่วงล่างมันตัวใดมันบ่งามแต่พ่นสีขึ้นนะเก็บสีช่วงล่าง ที่บ่ได้สวยงาม บ่ขึ้นก่อนเด้อ
ส่งก็อย่าส่งค่ำเด้อมื้ออื่นนะ
ประมาณ 3-4 โมงนี่แหละ
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ก็เร่งมือแหละเนาะ ก็สิอยู่หยัง บ่ได้มีรถมาซ่อมก็ได้ บ่
อยากให้ขี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ก็สิว่าแนวนั้นนะ ก็สิว่าแนวนั้นนะ เพราะว่ายังสิบ่ได้เอาเข้าเรือนเด้ ยังสิเอาไปวัดก่อนมื้ออื่นนะ สิมารับ
ตาก็จะเมื่อนะ
ฮะ
แล้วสงกรานต์จังสิเอาเมือ
มาหาขี่รถมาหาผู้สาว
โอ้ สิมาขี่รถคันนี้ไป
ป้าไว้ซะกว่า ป้าไว้กว่าสิไปหาหล่อหาผู้สาวเฉยนี่
บ่แล้วสงกรานต์แหละสิเอาไปเข้าวัดไปล้างซะก่อน ไปใส่น้ำมนต์ซะก่อน
ช่วงสงกรานต์เนาะ
แม่น
ช่วงนี้นะเขาเปิดวัดเก้าวัด10 วัดนี่ ว่าแต่ว่าเรื่องสงกรานต์ก็ขี่รถไปหล่อหาหลีกผู้สาวกันไหน
ผู้สาวก็ว้าวแล้วแหละเนาะ
ว้ายได้รถใหม่บ่
รถใหม่ ใหม่เอี่ยมคักปานหยังพี่น้องเอ๋ยบัดนี้นะ
อยากขึ้นแม่นออกไว้โอ้
เหลือแต่ทางในหั้นแหละ
ย เห็นรถงามครับ
ทางในน่ะบัดมีเงินจะไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเด้อ
บ่เห็นบ่น่ะ
อย่ามาเว้ากับเราเถาะ
บ่เห็นบ่สีน่ะ
โอ้ย จักมื้อเจ้าสิเฮ็ดแล้ว
ทิศหนึ่ง
โอ้ย เราก็อยากขี่ล่ะวะ
ทิศหนึ่งเฮ็ดให้นี่
18,000พี่น้อง รถข้อยนะ สิเฮ็ดสีใหม่น่ะ18,000ว่าซั้น ตั้งอาทิตย์หนึ่ง โอ้ย มันก็บ่ได้ไปไสแหล้ว
วันเกิดเบิดกำหนดเราไปได้กันนะ
ยังยังหันหน้ามาแล้วบอกท่านผู้ชมว่ารู้สึกอย่างไร เห็นสภาพแล้ว Sorry กับการที่จะเสียเงิน
มันก็แม่นอยู่ เปลี่ยนใหม่เบิดได้ใหม่เบิด แต่ว่า อันนี้เขาเจ้ายังบ่ทันได้แล้วทั้งอย่างนะ
อืม
ยังสิไปขัดเงาขัด
นี่แหละคัดเงาแล้วนี่นะ
ลง
คัดเงาคัดเหลี่ยมมัน
กำลังคัดออกแล้วตอนนี้อั่น
อืม
ไปจับเบิ่งว่าทางหน้านะยังบ่ทันคัดภาษาควกๆ
คัดมันก็ม่อมือแล้วบัด
อืม
อื่น
เด้นี่
ป้ายมานี่เด้อ
มันบุ้มบ่เฮ้ยป้ายมันน่ะตัวนั้นน่ะ
รุ่ง
มื้อนั้นเราสิมานั่งท่าตั้งแต่เที่ยงโลด
บ้า
มันสิมาซื้อนิ้วมันสิมาซี้นิ้วอันเร่งบ่
นั่งค่ะ ไม่ไหวได้หรอไม่ไหวได้หรออยู่ในหรอ
บ่ยังบ่ทันเคลียร์บิลล่ะวะ บ่
นะเคลียร์เลยรู้แล้ว
แล้วว่าหลังสงกรานต์แล้วว่ะ
เคลียร์เลยรู้แล้ว
น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนละ เดี๋ยวเราสิเคลียร์บิลก่อน
บ่แล้วจะเคลียร์บัตรส่งรถแล้วจะ เคลียร์นะบัตรเอารถขึ้นเมื่อจะเคลียร์นะครับให้ครับแล่นก่อน เพื่อความมั่นใจกับลูกค้าเด้
พุ่นนะ
หักแล่นคักได้คันนี่
ก็อยากรู้แหล้วเนาะว่ามันเท่าใด เทื่อแบบว่า
แล่นคักแล้วน้ำปลาคันนี่เนาะ
คักไหน
เทื่อแบบว่าเงินบ่พอเดะก็จั่งสิจอดไว้ซะก่อน
โอ้จอดไว้มันก็บ่ได้รดน้ำมนต์น้ำมินแหละ
ถ้าจะแตะคันเร่งมันจวดๆแล้วได้นี่
อันนี้แล่นคักอยู่เกี่ยวโตคันนี่ คันของเจทอนน่ะบ่ได้ม่วนเท่าคันนี้ได
แม่นบ่ เจ้าลองเบิ่งแหล้ว
ลองเลยเด้
อืม
ของเจทอนแหละบ่ได้ม่วนเท่าคันนี้ เจ๊ยังก่อชื่อเพิ่นเฟซเพิ่นน่ะชื่อยังก่อ
อันนี้ให้เสียจอม
เจ๊สายแดก
เออ
เออ ตัวนั้นด้วยตัวนั้นใช่ใส่น้ำเออน่าใช่ใช่นะตัวจอบ
ลูกน้องเพิ่นแต่ละคนก็คือ อั่น หากะตื่นนี่เนาะ โพดโพ
ให้กระตื่นวะ
น้ำกระท่อมหนักแรงบ่ สงกรานต์น่ะหยุดบ่นี่นะ
บ่
เออบ่ต้องหยุด
ที่รถเจ้าต่อ
โอ๊ย
ก่อนจะไปซื้อสิได้แป้งรถเจ้าต่ออีก
มึง
ขี่รถเจ้าต่ออีก
ทำท่าสิมาเฮ็ดสีรถเราอีก มันลอกเบิดแล้วรถเรานะ ทางหลังคาน่ะมันลอกเบิด
โอ้ยน่าละเอียดใหม่หั่น
เฮ็ดใหม่ก็เรามีรถสำรองก่อนแหม นี่เอาคันนี้ไปซะก่อน
ซื้อแล้วรถเก๋งน่ะ
บ่ ซื้อหัวมันดอก
มาเงินสิไปซื้อให้นี่น่ะ
อือ
เอาไม่เชื่อ
เราบ่อยากเป็นหนี้
มาเงินสิไปซื้อให้นี่น่ะ
ยอมเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอน บ่เอาแนวนั้นนะ ล้อแบบเก่ามันแบบใด มันนานเกินแล้วแบบนั้น บ่ อันนี้น่ะบ่มีเลยติช่าง
เออบ่ว่านะเดี๋ยวหาอัดให้ดอก
หาอัดให้ว่าซั้นเบิ่งดู สิหาเขี่ยแถวนี้แม่นบ่
ของมันนั่นแหละ เขาใส่แม็กมาเขาบ่ได้
ตัวใดบ่แน่นหาดีดีแหน่เด้อทางท้ายเด้อ มันมักหลุดเดะอันนั้นน่ะ ขอบยางนะ
อย่างนะ
แม่น
เดี๋ยวยิงกาวให้ดอก
ขับไปขับมาพัดเหี่ย <laughs>
หลุดปูดออกวะ
บ่ของมันน่ะขับไปปักซ่องวัดเฮีย ก็เลยเข้าตัวเก่าใส่
ส่องเบิ่งอีกก่อน
ต่างลงแวกกันงามมาทางในนะ
สิไปล้างปากช่องพู้น
เออนี่นะน้องม่วงนี่
อ๋อ น้องมึง
มาล้างคักอยู่ได้ในนี่ก็ได้
แม่น ฟ้าวไปโลด
<laughs> ล้างดู
มึงดูนี่ นี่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 
เออมาแล้วเก็บคืนไปแหละ
พวกอันนั้นเป็นคนอันเนี้ยถ้าเปลี่ยนแบบเป็นอันหนังนะมันสิแบบง่ายนะ
หมดแล้ว
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนเป็นคัน
ไป สั่งอันนั้น
มันบ่ได้แพงเบาะมันก็บ่ได้แพงดอก
สั่งเป็นนางมาแล้วก็ซบลงใช่โลด ราคาหนึ่งอาทิตย์
อืม เออ อันเบาะมันนี่เรามาหุ้มเอาเนาะ
อืมห่มเอาไม้ก็ได้
เออ บ่ต้องเปลี่ยนเบาะแบบหุ้มเอาหนังมาหุ้ม
เปลี่ยนให้หยังบอก
อืมตัวหุ่ม ตัวห้างนะ
อือ ๆ
ไปห่านเขาห่มใหม่ๆอยากได้แบบใดหนนะ
เอาแบบหนังเลยมันจั่งบ่เปื้อน อันนี้มันเปื้อนอันนี้ผ้าน่ะ
มันเปื้อนมันเซ็ตบ่ได้แบบของหยังคือกันเลย
แอร์น่ะเย็นแล้วอ้าย
เห็นแล้ว
บ่แม่นว่าสิขึ้นไปโลดผู้นั่งทางหลังโลวี่วาบวาบเดะ 4 เดือนที่รอคอยพี่น้อง ก็บ่ได้ท่าดอกเพราะว่าบ่มีเงิน <laughs> ขอเรตไปอีกเลย ขอเรตไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs>
ก็ยังว่าหลังสงกรานต์
เรียนไปล้างต้องการนี่วะ
เออ
เออแล้วก็สิบ่มาเอาปลา
ขอเรตไปอีก เออ เฮ็ดคืนบาดนี้เจ้า โอเคพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ